ตั้งศีลห้าสัจจะวาจาจะไม่ดื่มจะไม่เมาอีก ก็ทำให้ชีวิตตัวเองนี่ดีขึ้น วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องประสบการณ์ ของหลวงปู่แก้วนะครับ วันนั้นเป็นวันอาทิตย์ครับฝนตกมากที่จังหวัดสมุทรปราการ ฝนตกทั้งลมทั้งแรงครับฟ้าร้องครับผมด้วยที่พื้นที่ตรงนี้มันเป็นบันไดนะครับ ด้วยความที่ฝนตกลมแรง ฟ้าร้องด้วยวันนั้น ผมก็เลยรีบเก็บผ้าที่ตากอยู่ด้วยความรีบตัวเอง ก็เลยวิ่งขึ้นบันไดพื้นปูนนี้ก็ เปียกแฉะไปหมดทำให้ตัวเองเนี่ย ขาซ้ายเนี่ยลื่นลอยหมุนตัวอยู่ตกลงบันไดนะครับนอนนิ่งอยู่ประมาณสักห้านาทีพอดีแฟนผมเจอเขาก็จะรีบวิ่งมาจับตัวผมพยุงตัวผมขึ้นมา เพื่อจะให้ตัวเองนี่ลุกขึ้นได้ผมก็เลยบอกแฟนผมว่าอย่าเพิ่งจับผมเลยไม่รู้ว่าตรงไหนมันหักมันมึนชาไปหมดทั้งตัวเลยมันเจ็บไปหมด ผมก็เลยนอนนิ่งอยู่ห้านาทีนะครับ ด้วยความนอนนิ่งๆอยู่ห้านาที ก็ค่อยๆขยับตัวขึ้นมา แขนซ้ายแขนขวาแล้วก็ขาด้วยนะครับนั่งดูสักพักก็ไม่มีอะไรผิดปกติมีแต่ รอยเขียวช้ำ ตามข้อศอกตามอะไรเนี่ยครับผม ตามหัวเข่านะครับ ด้วยบุญบารมีของ หลวงพ่อแก้วท่านคุ้มครอง ปลอดภัยเดินทางไปไหนมาไหนผมก็อาราธนาติดตัวอยู่ตลอดครับให้โชคลาภอยู่ตลอดเรื่อยๆนะครับผมตั้งศีลห้าสัจจะวาจาจะไม่ดื่มจะไม่เมาอีก ก็ทำให้ชีวิตตัวเองนี่ดีขึ้นส่วนเหรียญรุ่นใหม่ๆนะครับออกมาที่สวยครับเลขยันต์อักขระสวยแล้วก็ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนครับ ดูแล้ว เป็นเหรียญที่คลาสสิก น่าเก็บสะสมไว้ ให้ลูกให้หลานสืบสานต่อไปนะครับ